ไวท์ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
ครับผมและตอนนี้นะครับเราอยู่กับทีมผู้บริหารนะครับโปรดิวเซอร์และก็ศิลปินนะครับของค่ายสบายดีช่อผกาอินเตอร์กรุ๊ปสวัสดีครับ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 ทุกท่านสวัสดีครับก่อนอื่นต้อง ขอคุยกับพี่วันชัยเจ้าของค่ายก่อนเลยครับแนะนำตัวนี้นะครับ
ครับผม ครับผมวันชัยช่อผกานะครับของสบายดีช่อผกาอินเตอร์กรุ๊ปครับ
ครับผมถามโปรดิวเซอร์ครับเป็นไงบ้างครับพี่ปีเตอร์สำหรับเพลงสองเพลงนี้ใจหมาหมากับพรแม่
สวัสดีครับ ก็ ครับเพลงใจมะหมากับพรแม่นะครับทางค่ายเพลงสบายดีช่อผกาอินเตอร์กรุ๊ปนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ศิลปินของเราก่อน
ครับ
พี่ธันวาราศีธนูนะครับซึ่งท่าน พยายามมาช่วยกับค่ายของเรานะครับเพราะว่าค่ายของเราเป็นค่ายน้องใหม่
ครับ ครับ
และศิลปินมดกลางซอยนี่ก็เป็นศิลปินใหม่ด้วยก็ต้องให้พี่ธันวาช่วยกันดึงไปส่วนหนึ่งแล้วทางค่ายของเราเนี่ยคุณวันชัยเจ้าของค่ายเนี่ยก็เป็นครูเพลงอยู่แล้วครับ เราก็พยายามทำงานเพลงให้ออกมาให้มีคุณภาพนะครับวันนี้อาจจะเป็นการแถลงข่าวอาจจะไม่เต็มที่
ครับ
นะครับแต่เราก็ขอฝากสื่อด้วยทางด้านคุณชัยแฮกนะครับครับ
ครับผม ครับ อ่ะเดี๋ยวศิลปินเป็นไงบ้างครับกับเพลงใจหมาหมากับ
ครับผม ครับผมก็ขอฝากบทเพลงของศิลปินน้องใหม่ด้วยนะครับพรแม่แล้วก็ใจหมาหมานะครับผมก็เพลงนี้แต่งจากชีวิตจริงเลยนะครับเพราะว่าได้เล่าเรื่องราวบรรยาย
พรแม่
ให้อาจารย์วันชัยฟังนะครับชีวิตตัวเองนะครับผมแล้วก็ผ่านปลายปากกาอาจารย์วันชัยครับเลยถ่ายทอดออกมาเป็นพรแม่นะครับส่วนอีกบทเพลงเพลงสนุกสนุกก็เสียดสีสังคมนะครับผมช่วงนี้เครียดๆกันก็เอาบทเพลงสนุกสนุกมามอบให้ทุกคนนะครับฝากด้วยนะครับ พี่ธันวาแล้วก็มดกลางซอยนะครับผม
อ่ะคุยกับคุณธันวานิดนึงนะครับพี่ธันวาโอ้ มา featuring
ครับ
มาสนับสนุนมาคอย support น้องๆเป็นยังไงบ้างพี่กับเพลงสองเพลงนี้
ก็ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า ครั้งแรกที่ได้รับการติดต่อก็ขอฟังเพลงก่อน
อ่า
ครับ พอได้ฟังเพลงก็โอเคเพลงเขาเนื้อหาดีมากอะไรประมาณนี้ครับก็ ก็เลยตอบรับกันโดยส่วนตัวก็เมื่อก่อนพี่วันชัยนี่เป็นคนจัดงานตามงานกาชาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ได้แม่ร่วมงานกันบ่อยๆก็สนิทกันอยู่
ครับ
ครับแล้วก็พอพี่เขามาเปิดค่ายเพลงแล้วก็ได้ฟังบทเพลงที่เขาได้เขียนขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เขียนเพลงดี
ครับ
มีเป็นเพลงมีความหมายก็เลยตอบรับมายินดีช่วยกันนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็ด้วยเนื้อหาบทเพลงที่เขาเขียนได้ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมก็เลย ต้องมาเป็นงานนี้แหละครับงานที่ดีมากๆสำหรับวันนี้ครับ
ครับผมถามพี่วันชัยดีกว่า อยากจะให้ฝากถึงค่ายเพลงน้องใหม่ด้วยแล้วก็โครงการศิลปินในปีนี้
ครับ
เป็นยังไงบ้างและเราก็พูดให้กำลังใจนะครับกับคนที่เจอวิกฤตการณ์โควิดในตอนนี้ด้วย
ครับก็คืออ่ารูปแบบค่ายของเราตอนนี้เรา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 ไม่เน้นเนื้อหาอะไรมากแต่แต่เราจะเน้นถึง
ครับ
บทเพลงเราจะส่อ อาสอนบทเพลงต่างๆ เรื่องราวเล่าเรื่องเล่าเรื่องให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้รู้ว่าความทุกข์ยากเนี่ยที่เราผ่านชีวิตมาเนี่ยในช่วงนี้วิกฤตเนี่ยถือว่า ต้องพลิกให้เป็นโอกาสนะครับจากพรแม่เนี่ยมันเป็นการสอนที่ว่า ลูกอย่าหมดกำลังใจนะครับลูกอย่าหมดกำลังใจ ลูกต้องเดินให้ได้ ลูกสามคนที่มาเนี่ยต้องเดินให้ได้นะครับเพื่อผ่าวิกฤตตรงนี้ให้ได้แค่นั้นเองครับเพราะเราอยากจะให้ทุกคนเนี้ยได้ได้ได้รู้ว่าโลกใบนี้ ยังมีแม่อีกคน ที่เป็นพรที่ประเสริฐนะครับ และก็บทเพลงของใจหมาหมาก็เป็นเพลงเสียดสีนิดนึงนะครับก็เป็นแนวเพลงของพี่ธันวาแล้วก็กับมดกลางซอยนะครับก็ขอบคุณพี่ธันวาเป็นอย่างสูงอันนี้ถือว่าอยู่กันทั้งวันเลยวันนี้นะครับอยู่กันทั้งวันแล้วก็มดกลางซอยด้วยแล้วก็น้องสายันแล้วก็พี่ปีเตอร์ด้วย
อ่ะนะครับแล้วเราจะปิดท้ายนะครับอยากให้คุณมดกลางซอยนะครับฝากถึงแฟนเพลงแล้วก็ผลงานเพลงทั้งสองเพลงนี้ด้วยครับ
ครับผม ก็ขอฝากบทเพลงใจหมาหมาแล้วก็พรแม่ด้วยนะครับสำหรับศิลปินน้องใหม่นะครับผมก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมจากค่ายสบายดีช่อผกาด้วยนะครับฝากด้วยนะครับน้องใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมนะครับขอบคุณทั้งผู้บริหารนะครับของค่ายสบายดีช่อผกาด้วยนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมนะครับรอติดตามชมมิวสิกวิดีโอนะครับซึ่งเราจะทำการให้ชมกันในเร็วๆนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ